มีคนแบบหนึ่งในโลกฟุตบอลที่คุณจะไม่โทรหาตอนทีมคุณยังโอเคอยู่ และคุณจะโทรหาเขาเฉพาะตอนที่ทุกอย่างกำลังพัง หรือดึงอะไรสักอย่างกลับขึ้นมา ไม่ใช่เพราะเขานุ่มนวลไม่ใช่เพราะเขาวางระบบเก่ง แต่เพราะเขาสามารถกู้ได้ทันที Antonio Conte คือคนคนนั้น บางคนบอกว่าเขาเหมือนมือปืนรับจ้างเฉพาะกิจ เช่น คุณอาจจะเรียกเขามาตอนที่บ้านไฟไหม้ เพราะเขาจะกระโจนเข้ามาหยิบขวานขึ้นมา ทุบทุกอย่างแล้วพาคุณหนีออกมาได้ แต่เขาจะไม่ช่วยคุณสร้างบ้านหลังใหม่คอนเต้ไม่ใช่โค้ชที่คุณจะจ้างไว้ ห้า ปี เขาไม่ใช่คนที่มีวิสัยทัศน์ระยะยาว เขาคือคนที่เข้ามาพลิกทีมแพ้ให้กลายเป็นทีมชนะในเวลาไม่กี่เดือน และเขาก็จากไปทิ้งไว้แค่ความเงียบกับคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้วะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ Napoli จบอันดับที่ สิบ ของลีก และคือทีมล่าสุดที่เรียกคอนเต้มา ในวันที่ไม่เหลืออะไรจะเสีย และคอนเต้ก็พาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาได้ในฤดูกาลเดียว ไม่ต่างกับ Chelsea ที่เคยจบอันดับ สิบ ในปีสุดท้ายของมูรินโญ่ และคอนเต้ก็เข้ามาปรับแผนคำรามใส่นักเตะ แล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทันทีหรือจะเป็น Juventus ที่เคยหล่นไปอยู่ในกลางตาราง สอง ปีติด คอนเต้เข้ามาในปี สองพันสิบเอ็ด และทีมก็คว้าแชมป์โดยไม่แพ้ใครเลยทั้งฤดูกาล คอนเต้ไม่เคยเริ่มงานจากจุดที่ดี แต่เขาทำให้ทุกคนลืมว่ามันเคยแย่ขนาดไหน แต่ทีมไหนที่จ้างเขาต้องรู้ตั้งแต่วันแรกว่าเขาจะอยู่กับคุณไม่นาน เขาจะไม่ขอเวลาสร้างระบบ เขาจะไม่อธิบายสิ่งที่เขาทำภายใน สาม ปี เขาจะมองเข้าไปในตาของนักเตะทุกคนแล้วบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่ชนะนะ พวกนายอย่าเดินกลับเข้าห้องแต่งตัวกันเลยเขาไม่ได้มาสร้างยุค เขามาเพื่อสร้างแรงกระเพื่อม เขาไม่ได้พาทีมกลับมาดี แต่เขาลากทีมกลับมาจากความตาย และคุณควรรู้ไว้ ถ้าคุณจ้างเขาเข้ามากู้ทีมของคุณ คุณต้องเตรียมอีกคนไว้รอสำหรับวันที่เขาทำสำเร็จ แล้วก็เดินจากไป คอนเต้ไม่ใช่โค้ชที่เข้ามาแล้วบอกว่าเดี๋ยวผมจะค่อยๆสร้างระบบ ไม่ใช่คนที่นั่งเปิด PowerPoint วาดแผน ห้า ปี สิบ ปี คอนเต้ไม่ใช่โค้ชสายปานีประนอม เขาไม่ได้มาเพื่อนั่งรอดูทีมพัฒนา เขามาเพื่อกระชากทีมขึ้นจากหลุมแล้วบอกว่าตอนนี้นายต้องวิ่ง แล้ววิ่งอย่าหยุดจนกว่าพวกเราจะชนะ เขาไม่ได้พูดคำว่าอนาคต และเขาก็ไม่สนด้วยว่าแฟนบอลจะรักเขาไหม เขาแค่สนว่านักเตะซ้อมหนักพอหรือยัง และถ้าวิ่งยังไม่สุด เขาพร้อมจะด่าให้หัวร้อนจนไม่กล้าเถียง และทุกทีมที่เขาเข้าไปกู้กลับมาได้หมด แต่ไม่มีทีมไหนที่เขายืนอยู่ข้างสนามในซีซั่นที่สาม เพราะเขาไม่เคยสัญญาว่าจะอยู่ต่อ คอนเต้ไม่ได้ให้คำมั่นสัญญา เขาแค่ให้ผลลัพธ์ และมันชัด ชัดแบบที่ไม่มีข้อแก้ตัว ทีมที่เขาคุมจะกลับมาชนะในทันที ไม่ใช่ปีหน้า ไม่ใช่เดือนหน้า แต่ตอนนี้เลยคอนเต้ไม่ใช่โค้ชที่เริ่มจากคำว่าอยากเล่นแผนไหน เขาเริ่มจากคำว่าแผนไหนเนี่ยสั่งได้ไวที่สุดแล้วชนะได้เลย หลักตลอดอาชีพของเขาคือหลังสามไม่ว่าจะเป็น สาม ห้า สอง สาม สี่ สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง จะพลิกไปพลิกมา แต่มันก็อยู่ในโครงสร้างเดียว ไม่ต้องมี playmaker ไม่ต้องต่อบอลจากแดนกลาง ไม่ต้องรอให้ทีมเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ทุกคนทำหน้าที่ให้แม่น แล้ววิ่งให้สุดทางทุกจังหวะ แล้วทำไมต้องสามเซนเตอร์น่ะเหรอเพราะคอนเต้เชื่อว่าก่อนจะยิงใครเราต้องกันตัวเองให้รอดก่อน และสามเซนเตอร์ก็คือสูตรการรั่วชั้นดี โดยเฉพาะตอนที่ฟอร์มมันยังไม่นิ่งยังไม่รู้ใจกัน คอนเต้ไม่รอให้ทีมเข้าที่แล้วค่อยอุด เขาปิดกลางทันทีตั้งแต่วันแรกที่คุมทีม แล้ววิงแบ็กล่ะในระบบของคอนเต้วิงแบ็กก็จะเท่ากับปอดของทีม ไม่ต้องมีเทคนิคจัด ไม่ต้องเปิดบอลเทพ แต่ต้องวิ่งให้ได้ทั้งเกมแบบไม่มีหมด แล้ววิกเตอร์โมเสสกับมาคอส อลองโซก็คือเคสในตำนาน จากนักเตะที่ไม่มีใครมองกลายเป็นตัวหลักในทีมแชมป์ เพราะพวกเขาทำงานได้ตามสั่งไม่ต้องเก่งกว่าใคร แต่อึดกว่าทุกคนในสนาม และอาจจะไม่มีตำแหน่งไหนในโลกนี้ที่ใช้แรงไปมากกว่าวิงแบ็กของคอนเต้เลยด้วยซ้ำ แล้วทำไมไม่ใช้ สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สอง สาม หนึ่ง แบบโค้ชคนอื่นน่ะเหรอ เพราะระบบพวกนั้นต้องการเวลาต้องการจอมทัพต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันต้องเข้าจังหวะแต่คอนเต้ไม่รอขนาดนั้น เขาเลือกแผนที่ใช้งานได้ทันที ต่อให้ทีมยังไม่เข้ากันเลยก็ตาม เขาไม่สนว่า ดี เอ็น เอ ของสโมสรคืออะไร ไม่สนว่าสโมสรเคยเล่นแบบไหน ไม่สนว่าแฟนบอลอยากเห็นอะไร เขามองแค่ว่ากูมีใคร และจะสั่งให้ใครวิ่งยังไง พรุ่งนี้เลยได้บ้าง คอนเต้ไม่เคยพูดถึงการครองบอล ไม่เคยพูดถึงเกมรุกที่ไหลลื่น เขาพูดแค่คำเดียวว่าเกมนี้เขาจะชนะยังไง ฟุตบอลในมือของคอนเต้คือการเปลี่ยนทีมพังให้กลายเป็นหน่วยรบ วิ่ง ไล่ แย่ง ปะทะ แล้วก็กินพื้นที่ ชนะด้วยวินัยไม่ใช่พรสวรรค์ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ วันที่เขาพา Napoli เป็นแชมป์เนี่ย คอนเต้เลิกใช้ สี่ สาม สาม นะ เขาเปลี่ยนมาใช้ back four ไม่ในริมเส้นเหมือนเดิม แต่หันมาเล่นคลัสเตอร์กลางสนาม โดยให้ตัวรุกรับวิ่ง แล้วก็จ่ายในจังหวะเร็ว แล้วก็จำนวนการเปิดบอลจากริมเส้นเนี่ยลดลงอย่างชัดเจน ถึงแม้เกมรุกอาจจะเปลี่ยน แต่เกมรับของคอนเต้ก็ยังเป็นคนเดิม เขาไม่ได้เปลี่ยนเพราะแผนเก่ามันใช้ไม่ได้ แต่เพราะเขายังยึดหลักเดิมเป๊ะ คืออะไรที่ใช้กับทีมนี้ได้เร็วที่สุด นั่นแหละคือแผนของเขา คอนเต้ไม่เคยยึดติดกับระบบ แต่เขายึดติดกับการสั่งทีมให้พร้อมรบเร็วกว่าโค้ชคนไหนในโลกนี้ คอนเต้ไม่เคยพลาดเรื่องการวางแผน แต่เขาพลาดทุกครั้งเรื่องการคุมอารมณ์ เขาคุมทีมให้ชนะได้ในทุกสนาม แต่เขาคุมตัวเองไม่ค่อยได้ในห้องแถลงข่าว คุณลองคิดดูโค้ชที่พาทีมเป็นแชมป์กลับต้องจบทุกการทำงานด้วยกันที่มีเรื่องกับบอร์ด ทั้งที่รู้ว่าอีกไม่กี่สัปดาห์จะได้ฉลอง ที่เชลซีส่งข้อความไล่ดิโอโก้คอสตาจนทีมระเบิด ที่อินเตอร์ออกมาเหมือนเจ้าของทีมต่อหน้าสื่อ คอนเต้เป็นคนที่ไม่ปล่อยให้ความขัดแย้งผ่านไป เขาไม่ซ่อน เขาไม่รอ เขาพูดมาตรงนั้น เดี๋ยวนี้เขาเปิดไมค์ทันที และสายตานักข่าวทั้งห้องก็จ้องมาที่เขาแบบตกใจ คุณอยากให้ผมชนะ แต่ไม่ให้เครื่องมือผม คุณอยากให้เล่นบอลใหญ่ แต่เอาเด็กฝึกหัดมาให้ผมใช้ นี่ไม่ใช่ทีมที่จะคว้าแชมป์ได้ ถ้าไม่เปลี่ยนอะไรสักอย่าง ฟังดูคุ้นๆไหม เคยทำงานกับหัวหน้าที่เก่งมาก แต่ประชุมทีไรก็เงียบกริบ เพราะไม่มีใครกล้าพูด ทุกคนกลัวจะโดนสวนกลับแบบไม่มี safe zone หรือบางคนอาจจะเป็นหัวหน้าแบบนั้นเสียเอง มองไกลชัดจริงจริงใจ แต่แรงไปทุกครั้ง หรือนี่คือผลข้างเคียงของคนที่มีมาตรฐานในหัวสูงกว่าคนรอบตัวเสมอ คอนเต้ไม่ได้หัวร้อนเพราะนิสัย แต่เขาหัวร้อนเพราะเขาอยากชนะ และไม่เข้าใจว่าทำไมคนอื่นเนี่ยไม่อยากชนะเท่าเขา เขาไม่อยากชนะทุกคน แต่แค่อยากทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อว่าดีที่สุด และเชื่อว่าวิธีของเขานั่นแหละดีที่สุด และในทุกองค์กรมันก็จะมีคนแบบคอนเต้อยู่เสมอ เก่งเกินระดับปกติ มั่นใจเกินกว่าระบบจะรับไหว และเป็นแรงขับเคลื่อน และพายุหมุนในเวลาเดียวกัน ถ้าเราเป็นคนนั้นอย่าเสียเวลากับการรอให้ระบบเข้าใจเรา จงสร้างผลลัพธ์จนไม่มีใครกล้าต้าน แต่ก็ต้องระวังไว้ด้วยว่าถึงเก่งแค่ไหน ถ้าคนรอบตัวแล้วไม่ไหว ทีมก็ไม่เดิน แต่ถ้าเราเจอหัวหน้าแบบนั้น อย่าพยายามเปลี่ยนเขา เพราะไม่มีใครเปลี่ยนคอนเต้ได้ จงออกแบบวิธีทำงานร่วมกันให้เขาได้วิ่งในทางของเขา และทีมยังไม่พังตามไปด้วย คนแบบคอนเต้ไม่ใช่คนที่ควบคุมง่าย แต่ถ้าเข้าใจวิธีใช้งาน คุณจะได้พลังระดับลากองค์กรทะลุกำแพง เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะไฟแรงมันไม่ได้ผิด แต่ต้องหาถังเชื้อเพลิงที่เหมาะจะเก็บไม่ใช่หาทางดับมัน ปัญหาคือเขาไม่เคยเปลี่ยนวิธีสื่อสาร เขาเลือกกดดันจนสุดขอบทุกครั้ง แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนในองค์กรต้องอยู่กับบรรยากาศแบบไฟลุก แต่ไม่มีใครกล้าดับ นักเตะเริ่มหมดแรง สตาฟเริ่มหงุดหงิด บอร์ดเริ่มไม่ตอบสนอง และสุดท้ายคอนเต้ก็จะเดินออกไปเอง เหมือนวางระเบิดไว้แล้วทิ้งรีโมทไว้บนโต๊ะ เขาไม่เคยแพ้ในสนาม แต่เขาแพ้ทุกครั้งในเกมที่ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่น คอนเต้ไม่ใช่โค้ชหัวร้อน เขาเหมือนเป็นแรงระเบิดที่ไม่มี safety valve ชนะได้ทุกอย่างยกเว้นความเงียบ และก่อนที่จะกลายเป็นหัวหน้าสุดเดือด คอนเต้เคยเป็นแค่เด็กหนุ่มจากเมืองเล็กๆ ชื่อเลเช่ ลูกชายของโค้ชฟุตบอลโรงเรียนที่โดนบังคับให้นั่งเรียนก่อนจะได้เตะบอล อายุ สิบหก ได้เล่นทีมชุดใหญ่ และอายุ สิบเจ็ด กระดูกหน้าแข้งเขาหัก และหมอก็บอกว่าอาจจะกลับมาเล่นบอลไม่ได้อีก แล้วก็ตรงนั้นแหละ มันเหมือนโลกบอกเขาว่ามึงไม่มีสิทธิ์ฝัน ถ้าไม่กัดฟันสุดทาง แล้วพอหายกลับมาคอนเต้ไม่ได้กลับมาเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์เขากลับเป็นคนที่ต้องวิ่งมากกว่าคนอื่น เพราะเขาไม่เก่งเท่าใคร เขาไม่มี speed แบบวิงเกอร์ เขาไม่มีเทคนิคแบบบักโจ ไม่มีคลาสแบบซีดาน เขามีแค่อย่างเดียว ความรู้สึกว่าถ้าช้าเขาจะถูกทิ้ง คอนเต้บอกว่าเขาเรียนรู้จากตาปาโตนี่ว่าอย่าปล่อยให้ความผิดพลาดกัดกินหัวใจเรานานเกินไป และเขาก็เรียนรู้จากลิปปี้ว่าคนที่เป็นผู้นำต้องกล้าสั่งแม้คนที่เก่งกว่า ทุกนาทีที่เขาอยู่ในสนาม เขาเล่นเหมือนคนที่คิดว่านี่อาจจะเป็นเกมสุดท้ายของเขาแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่เพื่อนร่วมทีมยกให้เขาเป็นผู้นำทั้งที่เขาไม่เคยเป็นสตาร์ แต่เขาคือคนที่ไม่มีวันปล่อยให้ใครในทีมเดินเฉอย คอนเต้ไม่เคยลืมความรู้สึกของคนที่ไม่มีใครเคยรอ นั่นแหละที่ทำให้ทุกทีมเขาคุม ต้องเล่นแบบไม่มีใครได้สิทธิพิเศษ ถ้าคุณวิ่งไม่พอคุณจะโดนด่า และไม่ว่าอยู่ที่ไหน คอนเต้ก็ไม่เคยไว้หน้าใครทั้งนั้น เซบาสเตียน จิโอวินโกเคยเล่าให้ฟังว่าคอนเต้เคยด่าเจียรุจิบุฟฟอนต่อหน้านักเตะทั้งทีม เพราะบุฟฟอนฉลองชัยก่อนเวลา ทั้งที่ทีมยังต้องการแต้มเพื่อทำลายสถิติ หนึ่งร้อย คะแนน ทั้งที่บุฟฟอนคือกัปตันทีมชาติอิตาลีและไอคอนของสโมสร คอนเต้ก็ยังตะโกนอีกว่าอย่าคิดว่าจะชนะแล้วหยุดวิ่งได้ และถ้าเป็นคนอื่นคงไม่มีใครกล้าพูดแบบนั้นใส่บุฟฟอน และนี่แหละคอนเต้ เขาไม่สนชื่อไม่สนเกียรติ เขาสนแค่ว่า ถ้าคุณยังหายใจได้ คุณก็ต้องวิ่ง เพราะในโลกของคอนเต้ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์แต่มันคือเรื่องของเจตจำนง และคนที่หยุดคือคนที่ทิ้งทีม แล้วถ้าคุณดูเส้นทางของคอนเต้คุณจะเริ่มเห็น pattern ที่แม่นยำยิ่งกว่าจังหวะบอลแถวสองของแลมพาร์ดทีมล้มคอนเต้มา ทีมฟื้นคอนเต้ชนะ คอนเต้บ่นทีมเริ่มร้าวคอนเต้ลา แล้ววงจรนี้ก็วนซ้ำไม่ใช่แค่ สอง ครั้ง แต่ทุกครั้ง และ Juventus ในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ รับทีมตอนอันดับ เจ็ด ของลีก และเขาก็พาทีมไร้พ่ายและคว้าแชมป์ และปีต่อๆมาเขาเริ่มบ่นว่าไม่ได้ตัวที่อยากได้ สุดท้ายออกจากทีมตอนเปิดฤดูกาลทั้งที่ทีมพร้อมลุย ยู ซี แอล และเชลซีปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบแปด รับทีมอันดับ สิบ ปรับเป็น สาม สี่ สาม คว้าแชมป์ลีกด้วยกัน สิบสาม แต้ม และปีต่อมาก็ทะเลาะกับบอร์ดเรื่องดีลลูกากูกับมาติชแล้วก็ทิ้งระเบิดด้วยการส่งข้อความไล่คอสตาจบฤดูกาลถูกไล่ออกและเขาฟ้องศาลและใน Inter Milan ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด รับทีมลุ้น top four มา พาทีมทะลวงคว้าแชมป์สคูเดโตครั้งแรกในรอบทศวรรษบ่นเจ้าของทีมเรื่องต้องขายฮาคิมี่ แล้วก็ประกาศแยกทางทีมทั้งที่ไม่ได้แชมป์ และในสเปอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสาม รับทีมที่เป๋ แล้วก็จบ top four ในปีแรก พาทีมเล่นเหมือนเครื่องจักร และปีถัดมาก็เริ่มตีกับบอร์ดอีกครั้ง ทะเลาะกับนักข่าวกลางรายการ แล้วก็กัดจิกทีมตัวเอง สุดท้ายแยกทางก่อนที่จะจบซีซั่น และใน Napoli ปี สองพัน พันยี่สิบห้า ทีมก็ได้แชมป์ลีกแบบไม่ทันตั้งตัว แต่หลังจากจบซีซั่นก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยเจรจาขอยุติสัญญา สุดท้ายก็อยู่ต่อ แต่ก็ไม่มีใครบอกได้ว่ารอยร้าวมันจบไปจริงๆแล้วหรือยังแค่ซ่อนอยู่ และนี่ไม่ใช่พฤติกรรม แต่มันคือวัฏจักรของคอนเต้ เขาเหมือนนาฬิกาที่ยิงตรงเวลาทุกครั้ง เมื่อพาทีมขึ้นจุดสูงสุด เขาจะเป็นคนแรกที่จุดไฟใส่ตึกนั่นเอง และคำถามที่ชวนคิดก็คือ นี่คือลักษณะของคนกู้วิกฤตใช่ไหมหรือคนที่เกิดมาเพื่อปลุกทีมให้ลุก แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่กับทีมเดินไปเรื่อยๆ หรือจริงๆแล้วคอนเต้คือคนที่อยู่ในสถานการณ์ปกติไม่เป็น พอไฟเริ่มมอด พลังเริ่มนิ่ง เขาจะเป็นคนแรกที่ทำให้ไฟลุกอีกครั้ง แม้บางครั้งไฟนั้นจะเผาตัวเขาเองก็ตาม คอนเต้มีครบทุกอย่าง แชมป์ซีเรียอาแชมป์พรีเมียร์ลีก พาทีมล้มกลับมาลุก เปลี่ยนทีมธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องจักร แต่มีอยู่อย่างเดียวที่เขาไม่มีเลย คือแชมป์ยุโรป แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไม่มี ยูโรป้าไม่เคยได้ คอนเต้ไม่เคยไปกว่ารอบ แปด ทีมใน ยู ซี แอล แถมบางปียังตกรอบแบ่งกลุ่มด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่เรื่องดวง ไม่ใช่เรื่องสไตล์ และไม่ใช่เรื่องบอร์ดไม่สนับสนุน แต่มันคือคำถามจริงจังว่าคอนเต้เป็นโค้ชที่เก่งตอนสร้างความเร่งด่วน แต่เขาไม่ได้ถนัดกับการจัดการความนิ่งใช่ไหม บอลยุโรปไม่เหมือนบอลลีก คุณต้องรอ คุณต้องวางแผนระยะยาว คุณต้องทนกับสัปดาห์ที่ทีมฟอร์มแผ่ว และไม่ตัดสินอะไรเร็วเกินไป แต่นี่คือสิ่งที่คอนเต้ไม่เคยทำได้ ทุกครั้งที่ทีมเริ่มมีจังหวะ เขาเริ่มเป็นคนเปิดไฟใส่ระบบ ทุกครั้งที่ทีมต้องการเวลา เขาเร่งเครื่องจนมันพัง คอนเต้คือผู้สร้างความหวัง แต่เขาไม่เคยอยู่ถึงความหวังนั้นเติบโตเต็มที่ และเพราะแบบนั้นเขาอาจจะเป็นแชมป์ลีก แต่ไม่เคยได้แชมป์ของทวีป แล้วคอนเต้เป็นหัวหน้าแบบไหนกัน ถ้าเปรียบในโลกองค์กรหรือการเมือง เขาไม่ใช่สตีฟ จ็อบส์ที่ทำงานกับคนเดิมๆ และค่อยๆปั้นให้ขึ้น เขาไม่ใช่ซัตยา นาเดลล่าที่ฟื้นองค์กรด้วย empathy เขาไม่ใช่คล็อปที่รวมใจคนระยะยาวได้ และเขาคืออะไร เขาคือนายพลสนามรบที่เหมาะกับทีมที่กำลังจะตาย ยิงคำสั่งเร็ว ชัด จบ และมักจะล้มหัวใจคนรอบตัวไปด้วย เขาเหมาะกับการกอบกู้ เขาไม่เคยแพ้ในสนามที่มีเป้าหมายชัดเจน แต่เมื่อเข้าสู่สมรภูมิที่อยู่ยาว สร้างช้า วางราก คอนเต้ก็เป็นคนแรกที่ถอดเกราะเดินออกมา เขาชนะศึกเสมอ แต่ไม่เคยชนะสงคราม ก่อนที่ทุกอย่างจะเย็นตัวลงจนไม่มีใครลุกขึ้นมาอีก ดังนั้นสโมสรที่จะจ้างคอนเต้ต้องมีสองอย่างพร้อมกันตั้งแต่วันแรก ข้อแรก ความพังที่ยอมรับได้แล้ว ข้อ สอง แผนหลังจากเขาไป คอนเต้อาจจะช่วยทีมคุณให้กลับมาติด top four ได้ในปีเดียว แต่เขาจะไม่อยู่ดูทีมคุณไป ยู ซี แอล ในปีถัดไป ถ้าคุณไม่มีระบบรองรับ คุณจะกลับไปพังเหมือนเดิม และครั้งนี้คุณจะไม่มีเขาอีกแล้ว และในโลกจริงเราก็เห็นคนแบบนี้ สตีฟ จ็อบส์เวอร์ชันแรกๆ เปลี่ยน Apple ด้วยความบ้าพลัง แต่ก็ถูกเตะออกจากบริษัทตัวเอง เพราะอยู่กับใครไม่เป็น อีลอน มัสก์คนที่พาเทสลาและ SpaceX ไปสู่ดวงดาว แต่มีวัฒนธรรมองค์กรที่คนทำงานอยู่ได้ไม่นาน หรือจะเป็นทาวิส คาลานิกที่ Uber ปั้นบริษัทระดับโลก แต่ไม่เคยวางระบบให้คนอื่นเดินต่อได้เมื่อเขาไม่อยู่ คอนเต้ก็คือผู้นำประเภทนั้นไม่ใช่ผู้จัดการทีม แต่คือนักปฏิวัติ เขาไม่ได้เปลี่ยนเกมด้วยการวางระบบ แต่เปลี่ยนด้วยการทุบของเก่าให้ร้าว แล้วให้คนทั้งทีมกลัวพอจะวิ่ง เขาเก่งเกินกว่าจะเป็นโค้ชแต่เขาอยู่ไม่นานพอจะเป็นสัญลักษณ์ของทีมไหนได้เลย เพราะสุดท้ายความสามารถมันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง การอยู่ให้ได้ โดยไม่ระเบิดระบบนั่นต่างหากที่ยากกว่า เราถูกสอนว่าถ้าใครเก่งให้เก็บเขาไว้ ถ้าใครชนะให้ต่อสัญญา ถ้าใครพาทีมรอดเขาก็คือฮีโร่ แต่ในโลกความจริงมันไม่ง่ายขนาดนั้น บางคนเนี่ยเก่งเกินไปสำหรับระยะยาว เพราะพลังที่เขาใช้เพื่อพาทีมชนะ คือพลังแบบเดียวกันกับที่ค่อยๆเผาใจเขา แล้วเผาคนอื่นไปรอบตัว และไฟแบบนั้นมันไม่มีสีแต่มันเผาทุกอย่างรอบตัวเสมอ คอนเต้ไม่ใช่แค่โค้ชที่วิ่งบอกให้ลูกทีมทุ่มเทสุดชีวิต เขาคือคนที่ทำให้สนามซ้อมกลายเป็นสนามรบ เขาคือคนที่เล่นทุกอย่างเหมือนรอบชิง ซ้อมทุกวันเหมือนพรุ่งนี้จะถูกไล่ออก พลังแบบนั้นพาทีมคว้าแชมป์ได้ แต่ไม่มีทีมไหนรับมันได้นานเกิน สองสาม ปี และนั่นคือบทเรียนที่เราไม่อยากได้ยิน การเก่งที่สุดไม่ได้แปลว่าควรอยู่กับทุกคนตลอดไป เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การชนะไว แต่มันคือการอยู่กับมันให้ได้นาน โดยที่ไม่ทำร้ายตัวเอง และไม่ทำให้ทุกคนรอบข้างหมดแรง เรามองดูเจอร์เกนคล็อปเป็นตัวอย่าง เขาเองก็ใช้พลังมหาศาลไม่ต่างจากคอนเต้ แต่พลังของคล็อปคือพลังแบบการอยู่ร่วม มันไม่เร่ง ไม่เผา ไม่บังคับ และมันทำให้ทุกคนอยากอยู่กับเขา คอนเต้ชนะไว แต่พังเร็ว คล็อปชนะช้ากว่า แต่ทำให้ทุกคนอยากวิ่งเพื่อเขาไปอีกหลายปี และนั่นแหละ ต่างกันไม่ใช่ที่แท็กติก แต่ต่างกันที่วิธีใช้หัวใจคน และ Antonio Conte เขาไม่ได้สร้างยุคสมัยแบบเฟอร์กี้ ไม่ได้สร้างความอบอุ่นแบบคล็อปไม่ได้วางหมากเนี้ยบแบบเป๊ป แต่เขาทำสิ่งหนึ่งที่ไม่มีใครทำบ่อยได้เท่าเขา เขาพาทีมที่ไม่มีอะไรเลยให้กลับมามีศรัทธาอีกครั้งด้วยมือเปล่า และในเวลาอันสั้น เขาไม่ใช่โค้ชที่อยู่เพื่อสร้างตำนาน แต่เขาคือคนที่ผลักทีมจากขอบเหวให้กลับมาเดินได้อีกครั้ง ก่อนจะเดินจากไปโดยไม่รอคำขอบคุณ แล้วจะไม่พูดว่าคอนเต้นะไม่ดีนะ แต่โลกอ่ะมันต้องมีคนแบบนี้ เขาไม่ได้แย่เลย เขาแค่ไม่ใช่คนที่อยู่กับใครได้นานก็เท่านั้น โลกเนี้ยไม่ได้ต้องการแต่คนที่สร้างระบบแล้วอยู่กับมันไปสิบปี แต่โลกยังต้องการคนที่กล้าเปลี่ยนอะไรให้มาเริ่มต้นใหม่ได้สักที และในวันที่ทุกคนเอาแต่ถามว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะเปลี่ยนกันสักทีวะ นั่นแหละคือเวลาของคอนเต้ และนี่คือ twentytwo Diary ช่องที่ไม่ได้เล่าแค่เรื่องฟุตบอล แต่เชื่อว่าฟุตบอลเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี